เปิดประสบการณ์แบบ Extraordinary ระดับ top tier ที่ไม่เหมือนใครกับ Masterclass เดียวที่เจาะลึก Luxury Lifestyle คัดสรรความรู้สุด Exclusive จากกูรูและเหล่า Celebrity ปั้นคุณให้มีโปรไฟล์ด้วยทีมงานมืออาชีพลงใน Hello Magazine และ Super Networking สร้างคุณให้เป็นที่รู้จักในวงสังคมภายใน แปด สัปดาห์ ถอดรหัสหาจุดแข็งเพื่อสร้างบุคลิกภาพให้ชัดในแบบคุณ เติมเต็มความสมบูรณ์แบบจากภายในสู่ภายนอกเพื่อให้คุณเป็นผู้บริหารยุคใหม่แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างมีสไตล์ พร้อม Dress to Impress แบบ one on one กับกูรูสุดชิค The one and only เปิดประสบการณ์ท่องยอชต์สุดพิเศษหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใคร เจาะลึกเทรนด์ระดับ World Class การลงทุนและการประมูลสินค้า Luxury ใน Passion Investment สนุกเต็มอิ่มไปกับ Workshop Etiquette Masterclass พร้อมเรียนรู้การเข้าสังคมตามหลักสากลจากผู้เชี่ยวชาญ ครบจบในคลาสเดียวกับ Family Legacy การลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ พร้อมวางแผนภาษีมรดกอย่างมีกลยุทธ์ ที่สุดแห่งค่ำคืน gala dinner งานเลี้ยงฉลองสุด Exclusive ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำและสัมผัสประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและรอยยิ้มที่ยากจะลืม ร่วมสัมผัสที่สุดแห่งการใช้ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนาได้แล้ววันนี้ สมัครเลย คลาสเริ่ม เจ็ด พฤษภาคมนี้ สนับสนุนโดย สวนหลวงออโต้เฮาส์ The Reju Clinic Hello Magazine Thailand Burda Luxury Bangkok.